มาเด้อจ้ากินข้าวผัด กุ้งด้วยกัน ขั้นแรกใส่อิหยัง มักนาว ปาดมาแล้วจ้ะ เอามันเปรี้ยวๆสักหน่อยเนาะ เปรี้ยวๆต้องใส่สองงิ้ม ใส่สองงิ้มเด้อ ใส่สองชิ้น ภาษาอีสานหน่อย สองเปียง สองงิ้มสองเปียง ใส่บักพริกผงลงไปเด้อ แล้วก็ข่อยก็จะส่งให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง ส่ำนี้ข่อยก็ว่ามันเข้ากันแล้วล่ะ กินแล้วเด้อทีนี้ อืม อืม แซ่บมาก อืม เยี่ยม